วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเช้าวันหยุดครับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคม 2564 นะครับก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาดู การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ซึ่งหอยเราก็เริ่มทยอยออกไข่นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนๆสมาชิกเยอะนะครับสั่งจองไข่หอยเข้ามาช่วงนี้ไข่หอยเราก็ กำลังทยอยจัดส่งตามคิวจองอยู่นะครับ หอยเชอรี่สีทองก็ถือว่าเป็นหอยที่ได้รับความนิยมนะครับ อยู่ในขณะนี้นะครับ เชอรี่วิตามินโปรตีนสูงนะครับ เป็นแหล่งอาหารของ ครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับในช่วงยุคโควิด นะครับก็เป็นกำลังใจทุกๆท่านนะครับท่านใดที่สนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับก็สามารถ เข้ากลุ่ม เรียนรู้ได้นะครับในกลุ่ม Facebook หอยเชอรี่ สีทองไทยแลนด์นะครับ by ภานุนะครับเป็นกลุ่มที่ ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ พาสร้างอาชีพเสริมรายได้ให้กับ ทุกๆท่านที่สนใจอาชีพเสริมนะครับสามารถเข้ากลุ่ม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับกลุ่มเราก็ตั้งขึ้นมาเพื่อ เป็น แรงจูงใจให้กับคนที่ต้องการอาชีพเสริมนะครับในช่วงยุคโควิดนะครับ ส่วนบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อ ขุนเตรียมไปขึ้นเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเราสังเกตได้ว่าหอยเริ่มขึ้นมาไข่แล้วนะครับอันนี้เป็นหอยประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ในบ่อขุนของเรานะครับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับต้นทุนต่ำเลี้ยงง่ายโตไวนะครับโดยใช้แหนแดงเป็นหลักนะครับ ต้นทุนอาหารเรา ค่อนข้างที่จะเป็นศูนย์นะครับเราก็ต้องเพาะ แหนแดงไว้ด้วยนะครับ พาไปดูบ่ออนุบาลนะครับบ่ออนุบาลลูกหอยเป็นไงบ้างนะครับตอนนี้ก็กำลัง เตรียมทำระบบน้ำนะครับเตรียมทำระบบน้ำเพื่อที่จะ กระตุ้นให้หอยออกไข่ เพื่อ จะได้เพียงพอกับความต้องการของท่านสมาชิกนะครับกำลังทยอยจัดส่งให้นะครับสำหรับไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ ครับเด็กๆแข็งแรงดีครับพร้อมเดินทางครับรอรับได้เลยนะครับ แล้วก็มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับว่าผมเลี้ยงหอยเชอรี่ มาระยะหนึ่งแล้วทำไมไม่ขึ้นไข่สักทีนะครับท่านก็ต้องดูว่าหอยเราอายุเท่าไหร่นะครับหอยที่จะขึ้นไข่ได้ก็ต้องอายุประมาณ3 เดือนขึ้นไปนะครับ ค่อยจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ จับคู่หอยให้ถูกนะครับให้หอยตัวผู้ตัวเมียนะครับเขาจะมีตัวผู้ตัวเมียเขาจะจับคู่กันเองนะครับ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปนะครับถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็เข้ากลุ่มได้นะครับกลุ่ม Facebook นะครับ หอยเชอรี่สีทองไทยแลนด์นะครับ by ภานุนะครับ ก็จะมีทีมงานแอดมินหรือว่า นักวิชาการอยู่ในกลุ่มช่วยกันตอบนะครับ นี่ก็พาชมบ่อหอยนะครับแล้วก็ แหนแดงนะครับเราจะเอาแหนแดงไปให้หอยก่อนนะครับ บ่อหอยเราก็จะใช้แหนแดงเป็นหลักนะครับเพื่อ ช่วยไม่ให้น้ำเน่าเสียง่ายนะครับ ท่านใดที่สนใจก็มีทุกอย่างนะครับแหนแดงเราก็มีให้นะครับ ข้อดีในการเลี้ยงหอยนะครับหอยเขาจะแตกต่างกับ ไก่กับหมูกับวัวนะครับหอยไม่เรียกกินอาหารนะครับให้ตอนไหนก็กินตอนนั้นนะครับ แล้วก็แหนแดงนะครับเราก็มาดูถ้าหมดเราก็เติมลงให้เขานะครับ หรือจะไปธุระต่างจังหวัด เป็นเดือนก็ยังได้นะครับ แล้วก็ มีขอให้มีแหนแดงกับพืชน้ำไว้ให้เขานะครับ อันนี้เป็นข้อดีในการเลี้ยงหอยนะครับ ข้อดีของหอยเชอรี่นะครับ แล้วก็มาดูแค่ว่าแหนแดงหมดแล้วก็เติมลงแค่นั้นนะครับเขาก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ การเลี้ยงหอย แล้วก็เตรียม บ่อไว้เพาะแหนแดงนะครับไม่ว่าจะเลี้ยงในกระมังก็ได้นะครับแหนแดง ขยายได้เร็วนะครับ15 วัน ขยายทีนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับเข้ากลุ่มเยอะๆนะครับกลุ่ม หอยเชอรี่สีทองไทยแลนด์ by ภานุนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ